ปังไม่ไหว มิ้นท์ ชาลิดา โชว์ว่ายน้ำดูมุมไหนก็แซ่บทั้งหุ่นและท่าว่าย นักแสดงสาวหน้าใสโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนับสิบปี สำหรับมิ้นท์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง โดยเราจะเห็นความสามารถของเธอผ่านหน้าจอโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ เราก็สามารถเห็นความน่ารักสดใสผ่านอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามกว่า สี่ ล้านอีกด้วย ล่าสุดเธอก็ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ประเดิมภาพสุดแซ่บด้วยวันพีซสีส้มว้าวข้างแบบครึ่งตัว กระทั่งล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพนุ่งบิกินี่กำลังว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำแสนสบาย พร้อมแคปชั่น Deep Dive ด้วยท่าว่ายน้ำของเธอที่มองยังไงก็สุดปัง เผยหุ่นแซ่บแม้อยู่ใต้น้ำ ทำเอายอดไลค์พุ่งกระฉูด ต่างรอติดตามชุดว่ายน้ำเต็มๆกันจำนวนมากเลยทีเดียว